สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันพุธนะคะ วันพุธที่ 17 มีนาคมนะคะ วันนี้นะคะทางสหรัฐอเมริกานะคะ ถือว่าเป็นวัน Big Day เลยนะคะ แล้วก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Money Day นะคะ วันก็เรียกไปงั้นนะคะไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นด้วยไหมนะคะ วันนี้นะคะทางสหรัฐอเมริกานะคะ หรือทางIRS นะคะก็เริ่มนะคะ directdeposit check นะคะของเงินช่วยเหลือรอบที่ 3 นะคะ หรือเงิน stimuluscheck รอบที่ 3 นะคะ ออกไปสู่ประชาชนนะคะ ทุกคนก็แบบว่ารอคอยกันนะคะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ บางคนนะคะก็ได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ หลังจากที่ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ได้เซ็นอนุมัตินะคะร่างกฎหมายตัวนี้นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นกฎหมายนะคะ แล้วก็หลังจากที่แกเซ็น1วันนะคะ วันที่ 11 มีนาคมเป็นวันพฤหัสเนาะอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็มีบางคนนะคะก็ได้รับ stimuluscheck แล้วนะคะโอนเข้าบัญชีนะคะ ก็บางส่วนนะคะแต่ยังไม่เยอะนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้นะคะเขาเริ่มวันนี้นะคะ วันพุธนะคะ วันที่ 17 มีนาคมนี้นะคะ ทุกคนก็ได้รับนะคะ directdeposit check นะคะของเงินช่วยเหลือรอบที่ 3 แล้วนะคะ บางคนที่น้องๆนะคะที่เขาเขียนใต้คอมเมนต์วันมานะคะเขาเพิ่งได้รับเมื่อเช้านี้นะคะ น้องคนนึงนะคะเขาก็ดูคลิปวันนะคะเขาก็สัญญาวันว่าถ้าเขาได้รับเช็คนะคะ stimuluscheck รอบที่ 3 เนี่ยเขาจะคอมเมนต์มาบอกพี่วันนะคะเขาก็คอมเมนต์มาบอกเมื่อเช้านี้นะคะเขาบอกว่าพี่วันหนูได้รับเช็คแล้วนะคะ กับคุณแม่นะคะ คนละ 1,400 เหรียญเมื่อเช้านี้เขาไปเช็คดูนะคะ แล้วก็ เมื่อวานนะคะ มีน้องคนหนึ่งนะคะ ก็ทำช่องเหมือนกันเนี่ยนะคะน้องเขาก็มีลูกหนึ่งคนนะคะ แล้วเขาได้รับเงิน stimuluscheck ด้วยกันนะคะ 3 คนพ่อแม่ลูกนะคะ ก็เป็นจำนวนเงิน 4,200 เหรียญนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกๆคนนะคะ ที่ได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่ 3 นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเงินตัวนี้นะคะ มันก็อย่างที่วันทำคลิปมาเรื่อยๆเนาะมันก็ผ่าน <laughs> คือ step by step บางทีก็แก้ไขโน่นแก้ไขนี่กลับไปกลับมานะคะ แล้วก็มีการแก้ไข กว่าจะไปถึงประธานาธิบดีโจไบเดนก็ใช้เวลา ค่อนข้างนานอยู่นะคะในการ ปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หลังจากที่แกเซ็นเนาะก็มีเงินช่วยเหลือออกมานะคะ แล้วก็แจกจ่ายเร็วเหมือนกันนะวันว่า แล้วก็ IRS น่ะค่อนข้างทำงานเร็วด้วยแหละวันว่า แล้วก็บางคนก็ตกหล่นนะคะ เกี่ยวกับเงิน stimuluscheck นะคะบางที่วันเห็นข่าวนะคะ <coughs> บางคนนะคะIRS นะคะโอนไปผิดแบงก์ก็มีนะคะ อันนี้ก็ต้องไปทำการแก้ไขเนาะแต่ว่าวันยังไม่แน่ใจว่าเขาจะมีระบบอะไรออกมาอีกนะคะ เกี่ยวกับ IRS นะคะที่โอนเข้าบัญชีผิดคนอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนนะคะที่รับ SSI นะคะแล้วก็ SSDI นะคะก็ยังไม่ได้รับนะคะ แต่ว่าคนที่ได้รับเร็วที่สุดก็อย่างที่วันบอกนะคะก็คือ directdeposit นะคะซึ่งเป็นวิธีที่จะได้รับเงินจากทาง IRS นะคะของเงินเยียวยารอบที่ 3 เนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะคะ ส่วนนะคะ เขาอันนี้เพิ่งจะเป็น wave แรกนะคะ เราแรกนะคะที่เขาโอน directdeposit เช็ควันนี้นะคะก็วันพุธที่ 17 มีนาคมนี้นะคะ second round นะคะของdirectdeposit นะคะของเงินช่วยเหลือรอบที่ 3 เนี่ยจะออกไปสู่ประชาชนก็คือ สุดสัปดาห์นี้ก็คือปลายอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็ อาทิตย์หน้านะคะ paper check นะคะก็จะเริ่มแจกจ่ายออกไปนะคะ ส่วน prepaid card นะคะที่เขาจะเริ่ม start นะคะก็จะเป็น สิ้นเดือนนี้นะคะเขาก็จะเริ่มแจกจ่ายออกไปนะคะในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะยังไงทุกคนก็ต้องรอหน่อยนะคะรอนิดนึงนะคะ คิดว่า IRS คงยุ่งนะคะ แล้วก็ปรับเซตระบบอะไรเงี้ยค่อนข้างจะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ <coughs> มันมีเงิน 10,200 เหรียญแรกของเงิน unemployment ใช่ไหมคะ ที่เขา tax free นะคะ คือตอนนี้นะคะทาง IRS ได้ออกมาประกาศว่าอย่าเพิ่งไปทำrefile หรือ amendment นั่นนะคะ รอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ให้ IRS เขาเซตระบบอะไรเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะออกมาประกาศอีกทีหนึ่งว่าจะให้ทำยังไงนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นที่เราออกคลิปไปนะคะ สามารถจะ refile หรือไปทำ amendment ได้ถ้าคนไหนที่จ่ายภาษีไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทาง IRS บอกว่าให้หยุดไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะ จนกว่าเขาจะออกมาประกาศนะคะว่าจะให้ทำอะไรต่อไป step by step เนาะ ถ้าคนไหนยังไม่ได้รับเงิน stimulus check หรืออยากจะดูสถานะ ของตัวเองนะคะจะได้รับเงินวันไหนก็เข้าไปที่IRS นะคะเว็บไซต์ก็ Get My Payment นะคะที่น่าจะรู้กันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ติดตามข่าวเกี่ยวกับเงิน stimulus check เนี่ยเราจะรู้ว่าจะเข้าไปตรงไหนนะคะ IRS นะคะค่อนข้างจะเร็วอยู่เหมือนกันนะวันว่าแต่ระบบของเขาก็อาจจะรีเซ็ตยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้เราก็ต้อง ให้เวลาเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าคนมันค่อนข้างเยอะเนาะเราก็ต้องรอกันนิดนึงค่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ จริงๆมันได้อยู่แล้วแหละมันว่าถ้าคนอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้นะคะ ก็เขาก็ต้องส่งไป ถ้าคนไหนนะคะยังไม่ได้หรือเขามันยังไม่ได้ส่งมานะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ ถ้าคนไหนนะคะมีเกณฑ์จะได้นะคะมันได้อยู่แล้วนะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ เพราะ IRS เขาก็มีระบบของเขานะคะ อย่าเพิ่งไปใจร้อนนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้เขาไม่ส่งมาในปีนี้ เราก็สามารถไปเคลมได้นะคะ ในการทำ tax ปีของปี 2021 นะ ก็ไปเคลมคืนได้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนเนาะ จริงๆอะคนมันเยอะด้วยละทางสหรัฐอเมริกานะวันว่านะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับเงิน stimuluscheck รอบที่ 3 นะคะ ก็ยังไงก็ดีใจกับทุกๆคนด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงินนะคะ ส่วนตัววันนะคะ วันยังไม่ทราบเลยว่าวันได้หรือยังนะคะ เพราะว่าวันต้องเข้าไปที่แบงค์นะคะ เพราะว่าวันไม่ได้ทำออนไลน์เกี่ยวกับแบงค์อะไรพวกนี้นะคะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยรอดูนะคะ แล้วก็นะคะหลังจากที่เขาส่งเงินให้คุณแล้วนะคะ จะด้วยวิธีไหนก็ช่างนะคะ ทางIRS หรือสำนักงานที่เขาส่งเงินให้คุณอ่ะเขาก็จะมีจดหมายมาให้คุณหลังจากนั้นประมาณ2-3อาทิตย์นะวันว่านะอย่างเช่นงวดที่ 1 งวดที่ 2นะทางIRS เนี่ยเขาก็จะส่งจดหมายมาว่าเขาได้โอนเงินมาให้คุณแล้วจำนวนเท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงมันก็ดีใจกับทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่ 3 หรือเงินเยียวยารอบที่ 3 นะคะ 1,400 เหรียญนะคะ แต่ละคนนะคะที่มีเกณฑ์จะได้รับเนาะส่วนตัววันนะคะ วันยังไม่ได้ไปเช็คดูที่แบงค์นะคะ แล้วก็วันไม่ได้ทำออนไลน์เกี่ยวกับธนาคารอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าวันกลัวกลัวโดนแฮ็กก็เลยไม่ทำออนไลน์ <laughs> ก็เลยเวลาจะไปแบงค์ทีก็คือ นานๆวันจะไปทีนะคะ อาจจะประมาณ 2-3 เดือนถึงจะไปเช็คทีนะคะ ก็ยังไงนะคะทุกคนก็ดีใจกับทุกๆคนด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่ 3 นะคะ ยังไงก็รอนิดนึงเนาะก็คืออย่างที่วันบอกนะคะรอบที่ 2 เนี่ยเขาจะ directdeposit check ตัวนี้นะคะก็คือประมาณปลายอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็ paper check คือเขาจะส่งไปแจกจ่ายออกไปตามบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ ส่วนพวก prepaid card อะไรพวกนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็คิดว่าคงได้กันนะคะ แต่ถ้าว่ามันไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเขาไม่ส่งให้ในรอบนี้นะคะ เวลาคุณไปทำ tax return ของปีนี้ ปีนี้หมายถึงว่าปี 2021 นะคะ เวลาไปทำ tax สิ้นปีนะคุณก็ไปขอเคลมได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้เช็ครอบนี้นะคะหรือยังไงก็เข้าไปเช็คที่เว็บไซต์นะคะที่วันบอกไปนะคะ มันจะมีบอกรายละเอียดไม่ยากหรอกค่ะลองเข้าไปดูนะคะ วันเคยเข้าไปเช็คแล้วนะคะ แต่ว่าวันไม่ได้เช็คของวันนะคะคือเข้าไปดูรายละเอียดอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ได้กันเท่าไหร่ แล้วก็ได้หรือยังเขียนมาบอกวันด้วยนะใต้คอมเมนต์นะคะ ยังไงก็ถ้าใครมีหนี้นะคะ ไปใช้หนี้ก่อนนะคะ 1,400 เหรียญเยอะเหมือนกันนะ ครอบครัวไหนมี 5 คน เอ้ย มี 4 คนหรือ 5 คนนี่ได้เยอะนะ 4 คนก็ได้ไป 5,600 เหรียญอย่างที่วันบอกอะเนาะโอ้ยถ้ามีเยอะกว่านั้นมันก็นะ แต่วันนะไม่มีลูกไง วันมี 2 คนกับสามีแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็รายได้ไม่ได้เกินตามที่เขากำหนดก็น่าจะได้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดไม่ได้นะคะ ก็ต้องไปเคลมเอานะคะ ตอนปลายปีที่คุณไปเสียภาษีนะคะ ก็ยังมีคำถามเหมือนพี่คนนึงเขาถามมาเมื่อเช้าว่ามีคำถามว่า แกเป็นพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะตัวพ่อแม่ได้ 1,400 เหรียญแหละแต่ทำไมลูกไม่ได้ วันก็เลยถามแกว่าลูกมีSocial Security Number ไหม หรือ SSN นะคะ พี่เขาบอกว่ามีแต่ทำไมไม่ได้เขาก็งงอยู่ตรงนี้ วันคิดว่านะคะน่าจะเป็นที่ระบบของIRS นะคะ ที่ตอนนี้เขาแบบทำงานค่อนข้างหนักอะเนาะแล้วถ้าไม่ได้นะตอนนี้นะวันแนะนำนะคะ เวลาไปเคลม tax ของปีที่จะถึงนี้ก็คือปี 2021 นะคะ ก็ไปเคลมเอาเขาก็น่าจะให้เงินมานะคะ อีกอย่างนะคะเงินที่ 3,600 เหรียญนะคะสำหรับลูกที่คนที่มีลูกอายุไม่เกิน 6 ปีนะคะ ก็จะมีตรงนั้นด้วยในเดือนกรกฎาคมนะคะ เขาก็จะน่าจะเริ่มเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็คนไหนที่มีลูก 6 ถึง 17 ปีนะคะ ก็จะได้ 3,000 เหรียญนะคะ เขาน่าจะจ่ายเป็นรายเดือนนะ ถ้าเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไอ้ตัวรายละเอียดของกฎหมายตัวนี้นะคะ ที่เขาเซ็นอนุมัติแล้วที่เขามีการแก้ไขนะวันยังไม่เข้าไปดูเลยวันเคยดูอันเก่าที่มี 591 หน้านะคะ แล้วก็ตัวนั้นน่ะเขามีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่ส่งผ่าน House ใช่ไหมคะ ไปผ่านที่ House แล้วก็มี 628 หน้า วันก็ยังไม่ได้เข้าไปอ่านดูแล้วว่ามีอะไรแบบว่าที่เขาแก้ไขอยู่ในนั้นเยอะไหมนะคะ ก็ไอตัวที่เงิน 10,200 เหรียญแรกนะคะที่ tax free นะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ IRS เขาบอกว่ายังไม่ต้องทำอะไรจนกว่าเขาจะประกาศออกมานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะคะ อย่างที่วันบอกนะคะ วันก็พูดยาวมากเลยวันนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ได้ตังค์แล้วก็ถ้ามีหนี้ก็ไปจ่ายค่าหนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่น ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็เขียนบอกมันด้วยนะทุกคน แล้วก็เอามาคุยกันใครมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเขียนใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ช่วยๆกันเนาะคนที่อยากรู้เรื่องเงิน stimuluscheck นะคะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนะคะเผื่อทุกคนมาอ่านนะคะ จะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะคะ วันก็จะได้รู้ด้วย เพราะว่าบางทีวันก็ไม่ได้รู้หมดเนาะ วันก็รู้เป็นบางส่วนที่วันสนใจอะนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามมาใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยววันไปหารายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ทุกคนที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมก็ช่วยๆกันพิมพ์นะคะ <laughs> ให้ความรู้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ หรือทุกคนที่อยู่ในอเมริกาเนาะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะทุกคน ยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ได้เท่าไหร่แล้วเขียนบวกด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ